สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน toypla รีวิวนะครับผมและในครั้งนี้นะครับ ก็อยู่กับเจ้า Double O Quanta Full Saber นะครับเกรด MG นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่อยู่หนึ่งในดวงใจของผมเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นตัวที่เท่มากนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมต้อง ขอขอบคุณเจ้าของโมเดลก่อนเลยนะครับ ก็คือคุณไวท์วายนะครับไวท์เนี่ยที่แปลว่าสีขาว ไวน์ก็คือ เหมือนไวน์ที่เป็นเครื่องดื่มนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยที่ส่งโมเดลมาทำสีนะครับ เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็อนุญาตให้เอามา review ต่อได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็ต้องฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเจ้าตัวนี้ออกมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไป
Let's go. Go.
เรามาเริ่มกันที่เรื่องการประกอบนะครับสำหรับผมเนี่ยแล้วก็ใครที่เคยประกอบ MG มาแล้ว แล้วก็ประกอบ rg มาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันประกอบไม่ยากนะครับโดยเฉพาะใครที่เคยประกอบ Double O Quanta มาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเหมือนกันเลยอะนะครับมันเหมือนกันเลยต่างกันแค่มันมี saber นะครับมีดาบเพิ่มขึ้นมานะครับอีก1ชิ้นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็แบบลงตัวดีนะครับผมแต่สำหรับมือใหม่เลยนะครับที่คิดจะประกอบ MG ตัวนี้นะครับผมคิดว่าประกอบได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าชิ้นมันไม่ได้เล็กผมเลยบอกว่ามือใหม่สามารถประกอบได้นั่นเองนะครับส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบประกอบอะไรนานๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะนะครับและก็ตัว MG อื่นๆด้วยนะครับก็ไม่เหมาะเลยนะครับเพราะว่าการประกอบสำหรับ MG เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบประกอบแบบเน้นเสร็จเร็วๆอ่ะมันก็สามารถทำได้แต่ว่าหุ่นมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับผมเพราะว่ามันก็จะเห็นรอยเกตอะไรใช่ไหมรอยตัดอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับในเรื่องความง่ายของการประกอบนะครับผมขอให้4ดาวครับ มาต่อกันที่รายละเอียดของโมเดลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น OO Quanta MG นะครับรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกคือรายละเอียดของ rg เนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดกว่านะครับสำหรับตัวผมเองนะครับแต่ว่า mg ก็ไม่ได้แบบด้อยนะครับมันก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่ารายละเอียดมันอาจจะไม่แน่นเท่ากับตัว rg เนาะเพราะว่า rg เนี่ยแบบตัวเล็กจริงแต่ว่ารายละเอียดแน่นมากนะครับก็มีเดินเส้นเดินลายให้ครบนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่ารายละเอียดมันจะแบบไม่ดีนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับรายละเอียดของโมเดลนะครับผมขอให้4ดาวแล้วกันครับ มาต่อกันที่จุดขยับนะครับตัวนี้ผมอาจจะขยับได้ไม่เยอะมากเนื่องด้วยผมดันไปทำสีก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะครับพอดีว่าระหว่างประกอบเนี่ยก็นั่งดู Hard Rocker ไปด้วยแล้วก็เลยแบบอ้าวเพลินสรุปทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยแบบอ่ะ review ทั้งที่ทำสีนี่แหละแต่อาจจะขยับให้ดูไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันขยับได้ประมาณไหนเนาะก็เริ่มจากหัวนะครับหัวเนี่ยขยับโยกซ้ายขวาได้ ก้มเงยได้เยอะด้วยนะครับนี่ก้มเงยได้เยอะเลยนะครับ นี่ เอาตัวนะครับช่วงตัวก่อนตัวเนี่ยหมุนได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นแหงนขึ้นได้นะครับแล้วก็ก้มลงได้ประมาณหนึ่งนะครับทีนี้มาแขนนะครับถ้าอยู่ในโหมดที่มีอาวุธอยู่ด้วยเนี่ยมันอาจจะยกได้ไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่ามันก็จะติดกับไอตัว backpack ของเขานะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ เนาะเพราะว่ามันติดตรงแง่งตรงเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองถอดออกแล้วผมขอลองถอดออกก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ เจ้า Double O ก็จะตัวเบาขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้สบายเลยทีนี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ ได้สบายนะครับติดที่ว่ามี backpack นะครับมันก็ยกได้นิดเดียวนะครับข้อพับนะครับปึ๊บ ไม่ต้องห่วงครับ MG พับได้สุดอยู่แล้วนี่แต่นี้มันติดตรงเกราะเนาะมันก็เลยพับได้ประมาณนี้นะครับมาดูที่มือกันบ้างนะครับมือนะครับสามารถยกขึ้นแบบนี้ได้ แล้วก็กดลงแบบนี้ได้นะครับนี่ แล้วก็สามารถ อึ๊บนี่แหงนขึ้นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาลงแบบนี้ได้ แล้วก็นิ้วนะครับสามารถขยับ3นิ้วนี้ได้นะครับ3นิ้วล่าง แล้วก็ขยับนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ขยับนิ้วโป้ง ทั้งหมดจะขยับได้ทั้งหมด1 2 3 ส่วนนะครับ โดยที่มือของเขาเนี่ย ไม่มีอะไรให้นะ มีแค่มือตัวนี้เลย จะจับอาวุธยืนกำมือยืนแบมือทำท่าทำทางอะไรก็แล้วแต่คือจะอยู่ที่ มืออันเดียวนี้เลยก็ถือว่าออกแบบมาได้แบบโอเคเลยนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ขาบ้างนะครับ มันกางออกอย่างเงี้ย ปึ้ง ไม่ค่อยได้นะครับมันติดกระโปรงตัวกระโปรงข้างเนี่ยมัน ผมลองยกแล้วนะแต่ว่ามันยกขึ้นได้แค่เนี้ย น้อยมากน้อยมากๆเลยถ้าแบบ เอาเป็นว่าแทบจะขยับไม่ได้เลยดีกว่านะครับถ้าเราจะขยับขาเนี่ยเหมือนต้องแบบดันกระโปรงไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาอีตัวนี้มาประกอบใหม่ ปึ๊บ นี่ มันก็ถึงจะยกได้แต่ก็ยกได้นิดนึงได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีกระโปรงข้างอ่ะโอ้โหยกได้สุดเลยนะครับ แล้วก็ขาหน้า ได้ประมาณนี้นะครับยกมาด้านหน้านะครับ ยกไปด้านหลังนะครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่ ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้อพับกันบ้างนะครับ ข้อพับเนี่ยก็จะพับได้ประมาณนึงนะเพราะว่ามันติดตรง ชึบนี่ ติดตรงช่วงนี้นะครับอาจจะแบบ ค้ำๆมันอยู่นิดนึงแล้วก็ติดตรงกระโปรงหลังนะครับแต่จริงๆก็พับได้สุดแหละนะ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บอาจจะขยับให้ดูช้าแล้วก็ ไม่มากนะครับแล้วก็หมุนตรงท่วงท่อนขาได้เลยนะครับนี่ ท่อนขาหมุนได้นะครับ ตรงไหนอีกข้อเท้านะครับข้อเท้าลองกดลงนะครับกดลงสุด ได้เยอะนะครับ แหงนขึ้นแหงนขึ้นปึ๊บ โอ้โหแหงนขึ้นเยอะมากนะครับ มาดูตรงพลิกขวา พลิกขวาได้เยอะมาก พลิกซ้ายก็ได้แบบโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ข้างหลังนะครับยกได้ ข้างหน้ายกได้ นะครับผมสำหรับตรงตัวของเขาก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูอาวุธนะครับ อาวุธที่ถืออยู่เลยก็คือจะขยับตรงส่วนนี้ได้ก็คือจะโยกได้แบบนี้ ปึ๊บ นี่โยกได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถหมุนได้หมุนเพื่ออะไรนะครับหมุนเพื่อให้มันเป็นปืนนั่นเอง นะครับ ทีนี้มาดูที่เจ้าตัวนี้บ้าง backpack นะครับ backpack เนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยนะครับสามารถ โยกแบบนี้ได้นะครับทั้งสองข้างเลยโยกแบบนี้ได้แต่ตัวนี้จะโยกตรงส่วนนี้ได้นะครับ นี่ ชึบตรงนี้แต่ตรงนี้จะโยกไม่ได้จะมาโยกได้อีกทีคือตรงนี้นะครับ และอันนี้ก็สามารถหมุนขึ้นอย่างนี้ได้อีกหมุนลงได้อีก นะครับ ไม่พอครับยังหมุนเข้าอย่างนี้อีกหมุนออกอย่างนี้ได้อีกนะครับส่วนอันนี้ก็ทำได้อยู่นะครับหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับสำหรับ backpack ก็จะหมุนได้ขยับได้ประมาณนี้นะครับก็ ค่อนข้างเยอะนะสำหรับ backpack นะครับส่วนเจ้าอาวุธทั้งสองอันเนี้ยนะครับ ก็สามารถถอดออกมา ส่วนอาวุธชิ้นนี้นะครับก็จะสามารถ ดึงออกมาได้เป็นอาวุธอีก2ชิ้นด้วยกันนะครับ นี่ มีด้ามจับนะครับ แต่เราก็ใส่มันไว้ที่เดิมเท่ที่สุดนะครับ ปึ๊บประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา นี่จะเป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถขยับ ขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฟรึบ สามารถเปิดตรงนี้ได้แล้วก็ขยับ ด้านในได้นี่ ตัวนี้ครับ ฟรึบนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดึงตัวนี้ออกมาได้ อาจจะแน่นๆนิดนึงนะครับปึ๊บนี่ เป็นดาบอีกเล่มหนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถ ถอดอันนี้ออกได้ เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งแล้วก็เป็นปืนด้วย นะครับแล้วก็อันนี้อันเนี้ยจะเหมือนกันทั้ง3ชิ้นนะครับก็จะขยับ ตรงนี้ได้ก็คือจะกลายเป็นปืน แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นดาบนะครับนี่ ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สำหรับจุดขยับของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในข้อนี้นะครับจุดขยับของโมเดลเนี่ยผมขอให้5เต็มเลยครับ มาต่อกันที่ความแข็งแรงนะครับ สำหรับผมรู้สึกว่าส่วนที่มันไม่แข็งแรงเลยนะ มีที่เดียวคือกระโปรงข้าง ตรงนี้เลยที่รู้สึกไม่ชอบที่สุดเลยนะครับ เนี่ย คือแบบมัน หลุดง่ายมากนะครับไอ้ตัวเนี้ยกระโปรงข้างตัวเนี้ยหลุดง่ายและการขยับของเจ้าตัวเนี้ยมันขยับได้น้อยแบบน้อยมากนะครับ ทำให้มันรู้สึกว่ามันจัดท่าได้ไม่เยอะมากอะ่ะ คือจริงๆมันก็สามารถจัดได้แหละแต่มันจะลำบากนะครับมันจะแบบรู้สึกใช้เวลานานกับการจัดท่ามากๆนะครับทางที่ดีเลยนะครับก็ จัดท่าเดียวคิดว่าท่าไหนที่มันเท่ที่สุดนะครับจัดไว้ท่าหนึ่งแล้วก็ตั้งโชว์ยาวๆไปเลยจบนะครับสำหรับผมนะ สำหรับส่วนอื่นๆนะครับก็ โอเคหมดนะครับไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าหลุดง่ายอาจจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับตรงนี้เกือบลืม ตรง backpack ข้างหลังนะครับด้วยที่ว่าเขาประกอบแค่แบบ เป็นจอยเล็กๆแบบเล็กมากนะครับประกบเข้าไปนะครับมันอยู่ได้เลยแหละไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราขยับท่ามากๆนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหลุดง่ายแล้วก็หลวมแต่ถ้าติดมันไว้เฉยๆเนี่ยตั้งโชว์เนี่ยอยู่ได้สบายเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความแข็งแรงส่วนที่เหลือเนี่ยโอเคหมดเลยแน่น ขยับยังไงก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับความแข็งแรงของโมเดลผมขอให้5เต็มเลยครับ มาต่อกันในข้อของความคุ้มค่านะครับผมสำหรับตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีโมเดล1ตัวนะครับดาบ1เล่ม อาวุธ อีก2ชิ้นนะครับซึ่งเป็นอาวุธชิ้นใหญ่มากแล้วก็ลูกเล่นเยอะมากนะครับแล้วก็มีฐานอีก1อันนะครับที่เอาไว้สำหรับจับปืนจับดาบที่มันใหญ่ๆนั่นเองนะครับในราคา 2,000 บาทนะครับที่เป็นราคาที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากจากที่พูดมาทั้งหมดเลยทั้งเรื่องของการประกอบรายละเอียดจุดขยับความแข็งแรงนะครับรวมมาถึงของที่ได้ทั้งหมดที่เจ้าตัวนี้ได้นะครับในราคาประมาณนี้สำหรับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ ถ้าลองเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะแบบ ได้ไม่เท่านี้ความสวยก็อาจจะไม่เท่านี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยก็แล้วกันนะครับตัวนี้คือแบบสวยมากของให้มาดีมากเท่ด้วยนะครับสำหรับผมราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับสำหรับในข้อนี้นะครับความคุ้มค่าของโมเดลนะครับผมขอให้5เต็มเลยครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับคลิปทอยพานะครับรวมถึงคลิปอื่นๆของทอยพานะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทอยพาแบบจริงจังเลยนะครับ
สนับสนุน toypla ด้วยการเป็นสมาชิกเพื่อให้ toypla พัฒนาและดำเนินต่อไปได้ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน 1. ต่อดิบจะได้รับป้ายติดหลังชื่อ และอีโมจิที่ toypla ออกแบบเอง 2. ต่อทำสีได้รับสิทธิ์ก่อนหน้า และได้ถามตอบพูดคุยปรึกษาการทำโมเดล รวมถึงได้รับวอลเปเปอร์สุดพิเศษ 3. ต่อขั้นเทพได้รับสิทธิ์ก่อนหน้า รวมถึงได้เสื้อยืด toypla และพิเศษสุดๆ คือได้รับ gunpla เกรด RG ที่ toypla ประกอบพร้อมดีไซน์ขึ้นเองให้กับสมาชิกขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน toypla
ซึ่งรายละเอียดต่างๆก็เป็นอย่างในคลิปที่เห็นเลยนะครับผมก็สามารถลองพิจารณาดูได้นะครับและสำหรับในครั้งนี้นะครับผมก็คงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ